โอเค เอาหัวหน้าบอกมือ Stand up อะไร อ่า stand up ค่ะ stand up เร็วค่ะ stand up ค่ะ Good อะไร
Good morning, teacher.
Good morning. How are you? I'm fine, thank you. And
You?
I'm good. Sit down. Thank you ก่อนค่ะ
Thank you, teacher.
โอเค นั่งลง อ่ะ โอเค Today we are going to learn about A to Z ตัว A ถึงตัว Z หรือตัว A ถึงตัว Z นั่นเองที่เด็กๆรู้จักใช่ไหมคะ เหตุผลที่ต้องมาเรียนใหม่เพราะอะไรรู้ไหม เด็กๆยังไม่สามารถจำตัวอักษรได้ บางคนยังเขียนไม่ได้ และก็เขียนไม่ถูกต้อง Sit straight นั่งตัวตรงลูก อ่า แล้วก็ listen listen carefully ตั้งใจฟังนิดหนึ่งนะคะ แป๊บเดียวเอง อ่ะ ที่ teacher บอกก็คือว่า บางคนก็ไม่รู้ รู้จักแต่ร้องเป็นเพลงได้ใช่ไหมที่เป็น A B C D E F G ร้องได้ไหมคะ ได้ แต่บางคนก็ไม่รู้จักว่าตัวนี้คือตัวอะไร ยกตัวอย่างเช่น teacher ขอลบกระดานนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ขอใช้ตรงฝั่งนี้ เอาแค่นี้พอ เช่น สมมุติว่าตัวนี้หน้าตาแบบนี้ เด็กๆรู้ใช่ไหมคะว่าตัวอะไรคะ A เป็นตัว A พิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่คะ
พิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ และอันนี้ก็คือพิมพ์อะไรลูก
เล็ก
เด็กๆรู้ไหมว่าจริงๆมันมีเสียงด้วยค่ะ มันอ่านออกเสียงว่าแอะ A แอะ ใส่แมสให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ไม่หันไปด้านนู้นนะคะ teacher อยู่ทางนี้ค่ะ เออ แล้วก็นั่งดีๆด้วยเราอ่ะ sit properly นั่งตัวตรง พยายามพูดตามด้วยค่ะ A แอะ A แอะ อ่ะ ทีนี้มาฟัง มันจะมีเพลงที่ร้องอยู่ก่อนเรียนนะให้ฟังก่อนนะ
A is for apple, A, A, apple. B is for ball, B, B, ball. C is for cat, C, C, cat. D is for dog, D, D, dog. E is for elephant, E, E, elephant. F is for fish, F, F, fish. G is for gorilla, G, G, gorilla. H is for hat, H, H, hat. I is for I, I, igloo. J is for juice, J, J, juice. K is for kangaroo, K, K, kangaroo. L is for lion, L, L, lion. M is for monkey, M, M, monkey. N is for no, N, no. O is for octopus, O, O, octopus. P is for pig, P, P, pig.
เอออีก เห็นไหมว่าแต่ละตัวมันจะมีเสียงของมัน
Q is for question, qu, qu, question.
Q Q question
R is for ring, R, R, ring.
R R ring
S is for sun, S, S, sun.
Sun
T is for train, T, T, train.
J
U is for umbrella, uh,
R R umbrella อ่ามันสะกด
uh, umbrella. V is for van, V, V, N. W is for watch, W, W, watch. And X is for box, X, X, box. Y is for yellow, y, y, yellow. Z, Z, zoo.
อ่า อันนี้คือตัวสุดท้ายของมัน A ตัว A ออกเสียงว่า A
A
อ่าพูดตาม teacher teacher A นะคะ A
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 A A
A
A ออกเสียงว่าอะไรคะ A ไหนลองทบทวนซิตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมดกี่ตัว ใครรู้บ้าง ใครตอบ teacher A ได้บ้าง ยี่สิบเท่าไหร่คะ
ยี่สิบ
ไม่ใช่ยี่สิบสี่ค่ะ ยี่สิบเท่าไหร่ใกล้เคียงแล้ว
ยี่สิบห้า
ไม่ใช่ยี่สิบห้า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกตัว ก่อนอื่นต้องจำให้ได้เห็นไหมว่าลืมหมดแล้ว ใช่ไหมคะ มีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวค่ะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีกี่ตัวนะคะ
ยี่สิบหก
ไม่ได้ยินเลยกี่ตัวคะ
ยี่สิบหก
อ่า ยี่สิบหก ตัวค่ะ อย่าลืมครับครับด้วยนะคะ ยี่สิบหก ตัวใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้สระภาษาอังกฤษมีกี่ตัว ยกมือขึ้นมาค่ะแบบนี้ กี่ตัว ห้าตัว สระมีกี่ตัวคะ
ห้า
ห้าตัว มีอะไรบ้างคะ teacher A ขา A พูดตาม teacher ค่ะ A E
E
I O U อุ๊ย เหมือนชื่อเกมอะไรเลย A E I O U เคยได้ยินไหมเกม
E I
อ่า
O U
ใช่ไหมมันเป็นเกมใช่ไหมคะ มันเป็นหนังด้วยใช่ไหม A E I O U เพราะฉะนั้นสระภาษาอังกฤษมีกี่ตัว
ห้า
ห้าตัวมีอะไรนะ
A E I O U
โอเค พยัญชนะทั้งหมดมีกี่ตัว ยี่สิบเท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก สระ
ห้า
ห้า โอเค อ่ะ ตัว A ออกเสียง ว่าอะไรนะ
เอ
แอะ ทำเสียงค่ะแอะ
เอ
แอะ A อะไรคะ
เอ
แอะพยายามพูดนะคะเด็กๆ ถ้าหนูไม่พูดทำไมคะลูก มันจะออกเสียงไม่ได้ พูดผิดไม่เป็นไร พยายามพูด ตัวต่อไป คือตัวอะไรเอ่ย ตัวต่อไปตัวอะไร
B
ตัว B B ออกเสียงว่าอะไร B B
B
พูดตาม teacher ค่ะ B B
B
B B
B
อ่า teacher ลืมอะไรบางอย่าง teacher ลืมเขียนวันที่ What day is today? Today is อะไร วันอะไรเนี่ย
มัน
Monday. Very good. เดี๋ยวต้องเขียนวันที่ก่อนทุกครั้งนะคะ Monday. What is the date? วันที่เท่าไหร่คะ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ twenty four and January เดือนอะไรเนี่ย เดือนเนี้ย มกราคม
ห้า
two thousand twenty-two อ่ะ ตัว A ตัว B ตัว B นี่พบบ่อยมากเลย เด็กๆชอบเขียนผิด เขียนยังไง เขียนแบบนี้ค่ะ สมมติ B พิมพ์เล็กอะสมมติว่าเป็นเส้นบรรทัดใช่ไหมเด็กๆชอบเขียนตัว B พิมพ์เล็กแบบเนี้ย อันนี้มันตัวน้อยไปไหมคะ
น้อย
น้อยไป ความยาวมันต้องเท่ากัน ใช่ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวลบออกใหม่เลย เดี๋ยวอันนี้เขียนวันที่เสร็จแล้วก็ให้ขีดเส้นให้เรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ต้องเขียนนะ ดูก่อน เฮ้ย sit properly อันนั้นไม่ได้นั่งแล้วนะ แทบจะนอนแล้วนะ
ที่
เออ มันจะนอนแล้วเมื่อกี้ มันมันไม่ใช่นั่งแล้วนั่นน่ะ
ตรงกลางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เขียนแบบนี้ เสร็จแล้ว แล้วก็ตัวขีดตรงนี้ อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งเขียนนะ เด็กๆดู teacher A ก่อนนะ
ค่ะ
เราจะให้คัดนะ อันนี้มันเป็นเส้นนะ A เราจะคัดทั้งหมด สาม ตัวค่ะ A แอออกเสียงค่ะ A
เอ
A A A
เอ
ต่อไป ตัวต่อไปคือตัว B B อะไรนะ
บี
B B B อะไรนะคะ
บี
B B ต่อไปตัวอะไรคะ ตัว C
แค่
อ่ะ C
แค่
K
บี
ออกเสียงค่ะ C K
สี่
C
สี่
K
สี่
ต่อไปตัว D ตัว D ออกเสียงว่าอะไรใครรู้บ้าง
ดอก
dog อ่าใช่ค่ะ dog D อะไรลูก D
ดี
D เอาใหม่ค่ะ D D ไม่ใช่ D dog ค่ะ D D
ดี
D D
ดี
ต่อไปตัว E ตัว E ไม่พอ เดี๋ยวมาคราวนี้ก่อนนะ A B C D เอามาคราวนี้ก็ได้ ตัว E ตัว E ออกเสียงว่า E ไหมไม่ใช่นะคะ ตัว E ออกเสียงว่า E A
E
E A
E
ตัว E ออกเสียงว่าอะไรนะลูก
E
อ่า E A ตัว F วันนี้เราจะถึงแค่ตัว F พอนะ ตัว F ตัว F F ทำแบบนี้ค่ะ F F
F
อ่า F ทำแบบนี้ก่อน F F ทำอย่างนี้ F อ่ะโอเค อ่านตาม teacher A หนึ่งรอบนะ one two three A N
A
B B
B
C K
C
D D
D
E A
E
F
F
อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวจะให้เด็กๆจดแบบนี้เป็นสามคำเห็นไหมคะ แต่ละตัวแต่ละตัวจดไปจนถึงตัวอะไรเลยคะ ตัว Z หรือตัว Z นั่นเอง ทีนี้เวลาจด เพราะว่า teacher จะดูว่าเด็กๆได้จดถูกหรือไม่ เพราะมันมีบางคนนะคะที่จดผิดอย่างเช่นตัว F อย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย พอตัวพิมพ์เล็กเด็กๆก็จะเขียนแค่นี้ได้ไหมลูก
ไม่ได้
ไม่ได้ เราต้องดูด้วยว่าใหญ่เล็ก มันจะมีเส้นครึ่งอยู่ใช่ไหมคะ
กูเจอ
เอาไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะลูก ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยว teacher เก็บเองนะ โอเค อ่ะ มันจะมีเส้นอะไรอยู่คะ เส้นครึ่งใช่ไหมคะลูก ไอตรงเส้นครึ่งตรงนั้นไหนตัวครึ่งทั้งหมด ไอตัวครึ่งทั้งหมดเราจะอยู่ครึ่งเดียวแล้วก็ขึ้นไปทางด้านบนนะคะ ส่วนไอตัวที่มันห้อยหางครูยกตัวอย่างนะ teacher ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะ ตัวอะไรใครรู้บ้าง
G
ตัว G G พิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ เวลา G พิมพ์เล็กหัวต้องอยู่ข้างบนทั้งหมดแล้วหางมาข้างล่าง แต่สิ่งที่พบบ่อยที่สุดตัว G เด็กๆเขียนแบบนี้ค่ะ ผิดไหมเนี่ย
P
ผิดค่ะ หัวต้องอยู่นี้หางต้องอยู่บรรทัดหนึ่ง โอเคไหมคะ เดี๋ยวให้เด็กๆคัดให้ teacher ดูนะคะ แล้ว teacher จะนำมาตรวจแล้วจะบอกว่ามันผิดหรือถูกยังไงแล้วก็ให้แก้ไข แต่วันนี้สำหรับการอ่านออกเสียง phonics เราเอาแค่ตัว F ก่อนนะคะ โอเคไหมคะ ไหนท่องเองได้ไหม A อะไรคะ
A
ไม่ใช่ E A อะไร
A
อ่ะ ตามที่ตาม teacher หนึ่งรอบ A A
A
B B
B
C K
C
D D
D
E A
E
F
F
อ่ะ ลองดูค่ะ
A
A A ลูกเอามา one two three
A
B
B
B C
C
K D
D
D E
E
A เหมือนเราโดนเอะไงโดนดุอ่ะ E เลยนะ E
E
A F
F.
โอเคไหมคะเรียนเท่านี้เองยากไหมลูก ไม่ยาก ค่อยๆ ฝึกพูดนะคะ โอเค that's all for today เอาบ๊ายบายเพื่อนๆทางบ้านก่อนแล้ว นี่ทางนี้ ให้บอกว่าหัดฝึกพูดออกเสียงด้วยบ๊ายบาย See you later.